สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสังขยาฟักทองกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไข่เป็ดสามฟอง ไข่ไก่สองฟอง น้ำตาลปิ๊บหนึ่งถ้วยตวง หัวกะทิหนึ่งถ้วยตวงหรือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา เรามาทำกันเลยนะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะทำก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ไข่ใหม่ๆเลยนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ตามด้วยใบเตยสามใบค่ะ เราต้องใช้มือนะคะ เราต้องใช้ใบเตย ขยำกับไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บให้เข้ากัน ขยำ ขยำ ขยำจนเข้ากันนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลาย ให้ไข่แตก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมฟักทอง ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ คว้านไส้ออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรองนะคะ กรองใส่ในนี้เลย ค่อยๆเทเสร็จแล้วก็ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมไฟเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็จะนำมานึ่งนะคะ นึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าฟักทองของเราจะสุกนะคะ หลังจากที่เรานึ่งฟักทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปล่อยฟักทองของเราให้เย็น เดี๋ยวเราจะมาทำการผ่าเลยนะคะ หลังจากที่เราผ่าออกมาแล้วสังขยาเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฟักทองของเราก็จะสุกพอดี คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ